มันก็เจอ
ดูเนาะ นี่ไงดูเต่า
สวัสดีครับพี่
มาดู
ครับนี่อย่ามือไปจับนะ ไม่เอามือไปจับนะครับ อย่าเพิ่งจับเดี๋ยวเราดู
อันนี้
เดี๋ยว
ก่อน
จะอันนี้จะแยกไปอันนี้คือ
มาดู มันจะออกไข่
ใช่ อันนี้อยู่ในไข่อยู่เลยดู
มัน
บ้านเต่าไปแล้ว
เดี๋ยวมาดู
อืม ไปดูไปดูไหนดูซิ
กำลังจะยกเข้าร่มแดดเริ่มแรง
ตึก
อ๋อ
รอพี่มาก่อนก็เลยจะค่อยจะยกครับ
อ๋อดู
จับตัวหนึ่งอ่ะ
เพื่อนๆดู ดูเต่า
เดี๋ยว
เพาะเองเลยเหรอเนี่ย
ครับใช่ครับ
ไปตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่อยู่ทางคอกตรงนะครับ
เก่งเนาะ
ครับ
โอ
ไม่ถึงครับประมาณห้กเจ็ดปีครับลูกตอนนี้
เออ
คุณโตไวเหรอพันเนี้ย
โอ
ครับผมป้ลาก็เลี้ยงเลี้ยงตัวนะครับพี่ประมาณ
อืม
ผมจะช่วยตัวนี้
สองปีสามปีครับ กับอาราดาบ้าที่ใหญ่กว่า
อืม
จะช่วยตัวนี้
ตัวใหญ่มาก
อืมอืม
ถ้าตัวใหญ่สีดำเป็นเป็นเต่าอาดาบ้าครับ
โอ้มันหงายท้องอ่ะ
ตัวนี้
ออกเองเหรอหรือว่าปล่อยมันธรรมชาติ
เอามันคว่ำก็เนี่ย
เก็บ
เอ
อ๋อผมเก็บเข้าตู้ครับ
อดู
เก็บเข้าไอ้กล่อง
ต้องใส่
นาวาจะได้ตัวไหนเนาะ
มาครับนี่แกะดูอะไรครับ
ไหนขอดู
อื
อ่า
ม
เดี๋ยวจะได้ไปโชว์ตอนเย็น
อืม
อ๋อ ที่อยู่ดีใช่ไหมวันนี้ค่ะอ๋อไปไปดูตัวยักษ์ตัวยักษ์ดูสิ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ
โอ้แก
้
จะดู
นาวา
มันเลี้ยงในน้ำด้วย
ตัวใหญ่มากดูสิ
จะดูมัน มันว่ายน้ำเป็นด้วย
ใช
ครับ
เดี๋ยว่เดี๋ยวผมพาเข้าไปครับ
โอเค
นี่ไง เดี๋ยวพี่เขาพาเข้าไป
ว้าว
แต่ว่าตรงข้อตรงนี้จะลื่น
โอ้ ไป
หนูหนูหนูจับให้เลยอย่างนี้ลูก
เอาไหม
อ่า จับให้แล้วนะครับ
ว้าว
อันนี้
ครับครับผม
ขอบคุณครับ
ตัวใหญ่ อันนี้กี่กี่ปีครับเนี่ย
เอ่อ
ถึงสิบไหม
ประมาณตัวนี้ประมาณหกปี
สิบไหม
นี่ดูดูนะมาดูมันกินแล้วว่ามัน
ประมาณหกปี หกเจ็ดปี
โอ้นะมาดู
ยำยำ
หกเจ็ดปีใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ตัวนั้นยังไม่ได้กิน
ว้า
เอาไป
อืม
ป่วยไปเก็บไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรได้ปกติใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อืม
ดูไหมคะ
อืม
เดี๋ยวผมจะล่อหลายตัวเลย
โอ้ ต่อคิวมาเลย เอาให้เขากินสิลูก เอาให้เขากินสิครับ
อะไรนะครับ
พูดแต่เพียง
ให้พี่เต่ากินนะว่าจับได้ จับได้
ให้มันกินตรง
เราคน
เออ ดูพี่เต่ากินแล้วเนี่ยมา
พื้นอะ
เดินหาเรานี่แหละครับ
กินแล้ว
แต่ก็สวยนะ
อู้ดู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 
ทำไมมดตก
น่ารักจังวะดูดิ
ก็ได้เก็บเลี้ยงเอง อันนี้
พูดถึงลายผมเนี่ยมันจะมีหรือว่ามันมีตัวผู้ตัวเมียในคอกเดียวกันแบบอะไรเงี้ยเราเราคิดเหมือนในความเป็นจริง
ไปเลยครับ อืม ถ้าเป็น
ไม่แข็งแรง
ถ้าถ้าเป็นสปีชีส์ที่
มาแล้วตัวเล็กมาแล้วมาลูกมา
สปีชีส์ที่กระลองสวยแล้วสีสวยเขายิ่งเอามาจับใส่กันผสมกัน
เดี๋ยวดูมันกินแวะตัวนี้ดู
มาลูกมา
เราก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นมันจะสวยไม่สวยใช่ไหมแล้วก็ลุ้น
มากินเร็ว
แต่ตอนเด็กมันเหมือ้นกันหมดไง
อู
ครับ
แป๊บเดียวเกลี้ยงแล้ว <laughs> เกลี้ยงแล้วทำงานกันเก่งมาก
แค่นี้ไม่น่าพอครับ ก็คือผมเอามากัดกัดมันแบบไม่ปล่อยอะไรไงต่อ
ใช่ไหม เออมันมัน มันเป็นเต่าป่าเนาะ
อืม
อ่า
มันธรรมชาติ
ดูผมพยายามล่อตัว
ต่อเมืองไทยเป็นไหนเขาเป็นสัตว์กิน
อืม
ใหญ่
กินอ่ากินสัตว์ด้วยต่อเมืองไทยครับ
อืม
เหมือนเขานะครับ
การเจ็บป่วยก็หลักๆก็จะมีนิ่ว
มากิน กิน
ก็ต้องให้น้อง
กินกินอะไรอะ
กินน้ำให้นิ่วมันสลายตัวให้น้องแช่น้ำวันที่
อ๋อ
อืม
ผมจับแช่น้ำอะครับ เมื่อกี้เพิ่งแช่น้ำเสร็จรอพี่
อ๋อ อืม
เอ
มีที่แขกที่หน้าบ้านยาย
โอ้ดูมันตามตูดนาวามาแล้ว
มันยางมาก หน้าบ้านยายอีกฝั่งหนึ่ง
เบลเลอร์เลยแม่
อืม
หน้าบ้านยาย
โอ
แต่ไม่ฟังยาย
้
เดี๋ยวว่าเอาให้พี่เขาให้น้อง
แต่ดูมันมีแบล็คเบอร์รี่ด้วย
ใช่
อืม
วางไว้เลยลูกวางบนพื้นเดี๋ยวเขากินเอง
โอ
บางตั้วก็ยังไม่กิน
เอามันกัด
ครับ
อืม
หญ้าจะมีมีมีไฟเบอร์เยอะน้องจะดีต่อน้อง
อืม
คายง่ายเนาะ
ครับ
ไอ้เขาเรียกหญ้าอีเปียหญ้าที่เขาเลี้ยงขายก็กิน
อืม
อ่าครับนั่นแหละ
ได้เนาะ
อืม
อยากให้มันลองกินแก้วมังกรอ่ะ
ไว้ไอ้กินนี้ก่อน
มันสิ
นี่ ดูดูดูเดินมาแล้ว
ผมจะล่ออี่ก
นี
เขาไม่อิ่มลูกเดี๋ยวเขาออกมาเอง
อืม อืมเดินมาแล้วว่ะตัวนี้เดินมาแล้ว
ไออยู่บ้านเรามันไม่ร้อนเหรอเวลาเขา
อืม
อ๋อไม่ครับก็พยายามมีต้นไม้
นี่โอ้จะจับน้องไปไหนเนาะหันหน้ามาหน่อยวะหันหน้ามาให้แม่ดูสิว้าวดู อืมอืมอ้าว <laughs> นี่
อยากเห็นนั้น
อ่ะหยิบน้องมาอยู่ตรงนี้เลย
ครับ
นี่ย้ายบ้านอ่ะหยิบมาเลยครับ
สวัสดีครับครับนี่คือเต่าเต่าของจริงเลยนะ
ครับ ครับ
มันตื่นแล้ว
อ่ะวางไว้ครับทีนี้น่ะเอออ่ะวางน้องไว้
มันตื่นแล้ว
อืม
อีกตัวนึง
มันชื่ออะไรนะวา
อัมจัวสองตัวนี้
จอร์ดชื่อจอร์ด
เอ่อเล็บติดเมื่อกี้เล็บเต่าของ
อืม น้อง น้องสองตัวนี้ชื่อ ชื่อ
อัมอัมจัวแต่มันเป็นมันเป็นเต่าของจริงเลยนะ
จอร์ด ครับผม
ใช่เป็นเต่าของจริงเลย
อ่า โอเค อ่าวางน้องไว้
แล้วมันเป็นเต่าของจริงเลยนะ
ครับ แล้วนี่ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
เออชื่อว่าอัมเจนนี่แต่
เจนนี่
มันเป็นเต่าของจริงเลยนะ
ครับผม
มันหายไปด้วย เออเจนนี่ไว้ตรงนี้
อืม อ่า เจนนี่ อ่ะ
แล้วก็อาหารเขาอะ
เอาอาหารอืม
รัก
ไป
เริ่มมีอาหารเริ่มมีอาหารแล้ว
อืมอ่ามีอาหารแล้วไป
เดี๋ยวดูมันเป็นเต่าของจริงดู
เออ ไป
ดึงดึงดึงเพื่อนๆมันเป็นเต่าของจริงเลยนะ。